สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เดี๋ยวจะออกไป ยามมองนะครับมองหรือภาษาอีสานคือดางนะครับใส่ไว้ทั้งหมด3ปาก ไม่รู้ว่าจะ ได้ปลาไหมนะครับตอนนี้กำลังจะออกไป ตอนนี้บรรยากาศโดยรอบนะครับจะมีภูเขาล้อมรอบเลยนะครับ ภูเขา มีภูเขาทุกทางเลยนะครับสี่ทิศทาง นี้ส่วนมากโดยรอบจะเป็นป่ามันนะครับป่ามันของชาวบ้าน ส่วนนี้ก็จะเป็น ป่ามันแล้วก็ผมพักอยู่บริเวณนี้นะครับ เมื่อคืน แล้วก็ ตรงที่ผมจะไปยามองนะครับ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะครับ ถัดจากบ้านหลังนี้ไปประมาณสัก700 เมตรนะครับ จะเป็นคลองของอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวไปรับพ่อที่บ้านนะครับพ่อก็จะอยู่บริเวณแถวๆนี้ นี่ก็ สองฝั่งเลย อันนี้มาถึงที่ยามองแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีเรืออันนี้เขาปล่อยน้ำค่อนข้างเยอะ ใช้แกลลอน ว่ายน้ำ เก็บมองนะครับ น้ำก็จะ ลึกพอสมควรเหมือนกันเป็นบางจุด นี่ เขาปล่อยน้ำนะครับเพราะว่าน้ำเสียเยอะ ปลาตายค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่ตอนนี้จะไม่ค่อยเห็นปลาตายเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เขาปล่อยลงไปปลาน่าจะลอยลงไปหมดแล้วนะครับ บริเวณใส่มอง เดี๋ยว ไปเก็บมองกันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวจะเอากล้องไว้ข้างบน เอากล้องลงไปเดี๋ยว ตกน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ปลาไหมครับ นี้ยามองเสร็จเรียบร้อยครับ อันนี้ฟาวไม่ได้ปลานะครับ นี่ เอียนเลยพ่อ เอียนพร้อมติบ่แม่น
เอียน มันนี่ดิ ปลาไหลปลาไหลนี่ดิ
ประมาณโลนึง ปลดได้ไหวเด้อเอา ปลดได้ไหวเด้อ